วันนี้ครับจะเป็น New D-Max นะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้ก็อยากจะเพิ่มความสูงของรถนะครับ เพื่อที่จะใส่ล้อใส่ยางนะครับ ให้มันดูบึกบึนมากขึ้นนะครับ ก็เลือกเป็นตัว Profender Monotube หน้าหลังนะครับ ด้านหน้าจะเป็น strut ปรับเกลียวนะครับ ขนาดแกน สิบหก มิลนะครับ ฝาวาล์วก็สามารถที่จะเปิดซ่อมแซมได้นะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นตรงรุ่นของ New D-Max สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ สเปคยก สอง นิ้ว ด้านหน้านะครับเป็นปีกนกปรับองศานะครับ ตรงรุ่นปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับผมเป็นปีกนกของ Profender นะครับ สวยงามครับตัวนี้รอยชงรอยเชื่อมงานเนียนพอสมควรเลย สวัสดีครับผมร้าน JEK_SUSPENSION นะครับ วันนี้ครับจะเป็น New D-Max นะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้ก็อยากจะเพิ่มความสูงของรถนะครับ เพื่อที่จะใส่ล้อใส่ยางนะครับ ให้มันดูบึกบึนมากขึ้นนะครับ ก็คันนี้นะครับก็จะเลือกเปลี่ยนชุดโช้คนะครับ เพื่อให้รถเนี่ยสูงขึ้น ก็จะเลือกเป็นสเปคยกเป็นโช้ค Profender Monotube หน้าหลังนะครับ สเปคยก สอง นิ้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกปีกนกปรับองศาของ Profender แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะยกด้วยการเสริมก้อนปรับองศาเข้าไปนะครับ เพื่อให้รถเนี่ยสูงขึ้นประมาณ สอง นิ้วนะครับ โดยรวมนะครับผม เพื่อให้ใส่ล้อใส่ยางใหญ่ ๆ ได้นะครับผม ก็พี่เขาหิ้วล้อหิ้วยางมาด้วยนะครับ ก็ล้อยางจะเป็นไซส์ประมาณนี้นะครับ ล้อจะเป็นไซส์ประมาณอยู่ที่ สามสิบสาม นิ้วนะครับ แล้วก็กว้างอยู่ สิบสองจุดห้า นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะใส่ล้อตัวนี้เข้าไปอ่ะ มันจะต้องยก สอง นิ้วจะพอไหม หรือว่าจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นตัวชุดโช้คนะครับ ที่พี่เขา เลือกที่จะใส่เข้าไปนะครับผมก็เลือกเป็นตัว Profender Monotube หน้าหลังนะครับ ด้านหน้าจะเป็น strut ปรับเกลียวนะครับ เราจะยกด้วยการปรับ strut ขึ้นไปนะครับ ด้วยการใช้สปริงเดิม อ่ะ เราก็จะปรับ strut ยกขึ้น นะครับผมเพื่อให้รถเนี่ยสูงขึ้นนะครับผมก็ตัวนี้ก็สามารถปรับ strut ได้เลย ตัวนี้จะเป็นระบบ monotube นะครับ ขนาดแกน สิบหก มิลนะครับ ฝาวาล์วก็สามารถที่จะเปิดซ่อมแซมได้นะครับสำหรับตัว monotube สองจุดศูนย์ ตัวนี้ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นตรงรุ่นของ New D-Max สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ สเปคยก สอง นิ้ว ด้านหลังนะครับ จะเป็นโช้คที่ค่อนข้างยาวพอสมควรอ่าตัวนี้จะเป็นแกน สิบหก มิลเหมือนกันนะครับ เปิดซ่อมแซมได้ ตัวนี้โอ้โหงานสวยนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับก็ทำมาค่อนข้างสวยแล้วก็ตัวนี้ก็จะมียางกันกระแทกครับกันโช้คยุบสุดนะครับสำหรับด้านหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าครับเป็นปีกนกปรับองศานะครับตรงรุ่นปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับผมเป็นปีกนกของ Profender นะครับสวยงามครับตัวนี้รอยชงรอยเชื่อมงานเนียนพอสมควรเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นก้อนรองนะครับก้อนยกด้านหลังนะครับเป็นของ Profender นะครับเป็นแบบปรับองศานะครับตัวก้อนนะครับมันจะไม่เท่ากันเพื่อปรับมุมองศาครับให้เพลาไม่งัดกันก็จะเป็นก้อนอลูมิเนียมครับงาน ซี เอ็น ซี แบบสวยงามมากๆนะครับนะครับมาพร้อมสาแหรกค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับแข็งแรงแล้วก็ทนทานโอเคเดี๋ยวเราจะใส่ชุดนี้นะครับทั้งชุดเลยก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเมื่อยกไปแล้วสองนิ้วเนี่ยจะพอไหมนะครับหรือจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวได้ตามชมครับผม
มันเกียร์ออโต้ไงไม่ชอบ มันขับไม่มัน
อ๋อ
มันไม่ได้ใส่เกียร์
ครับ มือว่างใช่ไหม
เออ เยอะ
ต้องกลับเป็นสิบล้ออย่างเงี้ยนะ
ตอนเลี้ยวออกเนี่ยไม่ได้แล้วต้องไปแล้วต้องเผื่อมุมนู้นเลยสี่วง
ใช่
นู่นเลยยืดไปนู่นเลย ทางว่างอยู่ยาวไปเลย เดี๋ยวมองเห็นยางเลยทีนี้ แรงสู้ หนึ่งจุดเก้า คันเก่าไม่ได้เลย อันนั้นมันแมปไง
อืม อ๋อพี่ก็ต้องแมปแล้วงั้นนะ
ก็ไม่เท่าไหร่ ร้อยหนึ่งเลยใช่ไหม
อ่าร้อยหนึ่งมันเป็นเรื่องปกติพี่ของยางมันเป็นยางมัดอ่ะอันนี้มันยางมัดเฉย แต่ถ้าเป็นยางพวก เอ ที อ่ะพอได้อยู่
ร่อนไหมตอนนี้ ดึงดึงไหม
ไม่อ่ะพี่มันก็ปกติ เดินล้อมันใหญ่เกินเลยพี่
เขาว่ามันกระแทกนะมันก็ไม่เท่าไหร่หน้ามันยางมันใหญ่เลย
โอเคครับผมโอ้คันนี้นะครับทำตั้งแต่เที่ยงนะครับก็เสร็จ เกือบหกโมงนะครับผมก็คันนี้ใส่ชุดโช้คยกของ Profender นะครับใส่เป็นอ่าหน้าโมโนหลังโมโนปีกนกยกแล้วก็ก้อนยกด้านหลังเป็นก้อนยกสองนิ้วนะครับแล้วก็ใส่ล้อยางใหญ่ๆเข้าไปนะครับแล้วก็มีการตัดแต่งพันธุกรรมนิดนึงนะครับก็คือมีการตัด ตัดแต่งด้านในนะครับเพื่อให้เลี้ยวและพ้นนะครับคันนี้ก็เลี้ยวพ้นนะครับแต่ว่าเลี้ยวสุดอาจจะมีติดติดตัวในนิดนึงนะครับนี่มีการตัดแต่งแล้วเป็นการตัดแต่งที่แบบค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆและเก็บงานเนียนมากๆนะครับเพราะว่าเราจะทำให้เหมือนแบบไม่ได้ตัดนะครับเราตัดแต่จะทำให้เหมือนแบบไม่ได้ตัดนะครับผมก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับทุกอย่างใช้ของเดิมหมดนะครับไม่มีการรื้อออกนะครับผมก็จะเป็นทีมงานทำให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ New D-Max นะครับสองพันยี่สิบสามคันนี้นะครับเป็น V-Cross นะครับยกสองนิ้วใส่ล้อยางใหญ่ๆนะครับทรงรถจะเป็นประมาณนี้เลยโอเคก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะ ยกจัดทรงรถนะครับอยากจะใส่ล้อยางใหญ่หรือว่าอยากได้ ความสูงรถให้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มความแน่นเพิ่มความกระชับนะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาผมได้นะครับร้านผม JEK_SUSPENSION นะครับอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งถนนบางแวกจรัญสิบสามนะครับเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ